ยามก็มีเท่าที่เห็นน่ะ ก็ไม่ได้เยอะอย่างที่เราคุยกันไว้เลยนี่หว่า วางแผนอย่างกับเหี้ยจะไปปล้นอะไรธนาคารระดับหนึ่งประเทศบ้าเปล่า
แล้วไหนตู้คอนเทนเนอร์วะ
นี่ แป๊บนึง นี่นี่ ตรงเนี้ยเอารถเข้าไปได้ แต่ต้องเข้าทางประตูตะวันออกนะ ส่วน ตรงเนี้ย จะมียามอยู่สองจุด จะเดินสลับกันตรวจ วนตามเข็มนาฬิกานะเว้ยทุกๆสองชั่วโมง งานนี้ให้กูไปคนเดียวเปล่าเหี้ย
กูว่าแม่งแปลกๆนะ เหมือนมันเชิญชวนให้เราเข้าไปเลย
พวกเกาหลีมันล่อซื้อเราเปล่า มันอาจจะเหลี่ยมกับเราก็ได้นะเว้ย
แต่กูไม่อยากคิดมากว่ะ กูว่าทำให้มันจบเถอะ แต่ถ้าเลี่ยงการปะทะได้เนี่ยก็จะดีที่สุดแต่วิธีไหนนี่ดิ
ลูกพี่
ไอ้เทียน มึงมาได้ไงเนี่ย
ก็มาหาลูกพี่ไง
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ใครอ่ะ
รุ่นน้องผมพี่รู้จักกัน
อ๋อก็ว่าหน้าคุ้น ไอ้ที่ ปีก่อนโดนข้อหาแฮกธนาคารแล้วโดนจับปะ เหี้ย กูนึกว่าฉลาด โง่เหมือนกันนะเนี่ย
มึงทำได้แบบกูปะล่ะ
อ้าวเหี้ยมเงาไงไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย แล้วมึงมาทำไมเนี่ยกลับไปหาพ่อแม่ไปกลับเรียนหนังสือ
กลับไปแล้วแล้วก็โดนไล่ออกมาเนี่ย
เฮ้ย จะมาอยู่กับพวกกูเหรอ ฮะ แล้วยิมกูนี่ก็ไม่ใช่มูลนิธิ มึงกลับไปได้แล้วไป ทำหน้าเศร้าอีก
เฮียดราม่าว่ะ
ไอเทียน นี่มึงไม่มีที่ไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ที่ไปอ่ะมีแต่ผมอยากอยู่กับลูกพี่ไง
เด็กมึงเหรอ
แต่มึงต้อง ไปเรียนให้จบนะเว้ย
เรื่องนั้นพี่ก็รู้ว่าผมมาเก่งขนาดไหนละ ถ้าให้ผมกลับไปเรียนนะผมไปสอนเนี่ย เออ ผมกลับไปเรียนอยู่แล้ว หลังจากจบเทอมนี้แล้วกัน ช่วงนี้ก็ผมขออยู่กับลูกพี่ก่อน
อยู่กู เฮ้ย แล้วมึงพอที่จะทำให้ไฟฟ้าที่ท่าเรือเนี่ย ดับได้ไหมวะ
ลูกพี่จะเอาดับทั้งกรุงเทพเลยปะล่ะ
โอ้โหทุย ขี้โม้ชิบหายเลยเหี้ยเนี่ย
สรุปมึงทำได้ไหม
สบาย